ตรงนี้แหละ
นี่
ตรงนี้เห็นเป็น ตรงนี้เลขห้า ถ้าคิดว่ามันจะออกตรงๆแล้วก็ทุ่มที่เออตัวละยี่สิบห้าสิบอะไรประมาณนี้
ทุ่มจน อืม
ครับ
แต่ผู้ใหญ่ท่านกล้าไงท่านก็เลยได้บางบางเจ้าเขาก็ได้ลอตเตอรี่
อืม
เออ
อืมได้เยอะใช่ไหม
พอเห็นแล้วเขาก็สั่งเอาลอตเตอรี่เลยอะไรประมาณนี้ก็ถ่ายไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่ครับ
นี่ไงที่เขาลูบแป้งกันตรงนี้อ่ะเนาะ
อ่า
นี่ แล้วมันก็ออกชัดเลยจำไม่ได้แล้วออกตรงไหนละ
เออ อืม เอาเอาตรงเนี้ยตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลยนี่
อ่า
อ่า จะพูด มันก็ยังอยู่นะนั่น
ยังอยู่เหรอ อยู่ตัวไหนป้า
มันก็ ห้าเจ็ดนั่นเลยนั่น
เจ็ดตัวเก่าก็ยังอยู่
เออตัวเก่าก็ยังอยู่แต่
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับคลิปนี้ผมพามาที่วัดบ้านขาม ที่บ้านขามนะครับตำบลบุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์มาพบกับคุณป้าคนหนึ่งนะที่ถูกหวย เช่นเดียวกันห้าเจ็ดนะห้าเจ็ดเห็นตัวเดียวกันที่ต้นตะเคียนแล้วก็ เสมาหรือว่าที่เสมาหน้าอุโบสถนะครับหรือสิมเนี่ยแหละครับที่หน้าอุโบสถเดี๋ยวไปฟังจากคำบอกเล่าของคุณยายกันครับ
ถูกกันเยอะแต่คนในหมู่บ้านนะไม่ถูกเยอะ ก็เลย <laughs> ถูกน้อย
น้อย
แต่คนอยู่ใกล้นะก็ควานซื้อกันคนละ
อืม
ร้อยสองร้อยก็มีห้าสิบอ่ะบางคนก็ซื้อสิบยี่สิบ
ก็คือเขาลูบแล้วก็มาเจอกันตรงนี้
จ้ามันก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเจอเขาเจอห้าเจ็ดตรงนี้ชัดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้า
อืม
ไปตรง ซีมานั่นก็ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอ๋อ
อ่าตรงนี้เจ็ดห้าตรงนู้นห้าเจ็ด
อ๋อครับ
เออแต่อีกคนหนึ่งเขามองเป็น เก้าเจ็ดเก้า
อ๋อเก้าเจ็ดเก้า
เออ แต่อีกคนหนึ่งเขาก็บอกเขาเห็นสองสองหกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ก็แล้วแต่บุญดวงวาสนาของใครเนาะ
เออของแต่ละ
แล้วแต่โชคลาภของแต่ละคนน่ะ
อืมแต่ละท่านแต่ละคนไปเนาะ
เออเราก็อธิษฐาน ห้าปีรู้สึกจะห้า เออไม่ไม่สี่ปีก็ห้าปีค่ะจำไม่ได้ก็ถ่ายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
นี่ไงที่เขาลูบแป้งกันตรงนี้อ่ะเนาะนี่แล้วมันก็ออกชัดเลยจำไม่ได้แล้วออกตรงไหนละ
อ่า เออ อืม เอาเอาตรงเนี้ยตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เลยนี่
อ่า
อ่า จะพูด มันก็ยังอยู่นะนั่น
ยังอยู่เหรอ อยู่ตัวไหนป้า
มันก็ ห้าเจ็ดนั่นเลยนั่น
เจ็ดตัวเก่าก็ยังอยู่
เออตัวเก่าก็ยังอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะจะออกให้เรา
อ่าฮะ
ได้กินกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> อืมอะไรมันจะออกซ้ำๆซากๆใช่ไหม
อืมไม่แน่ คิดว่าห้ามาไหม
โอ้
ยังอยู่
ไม่ไม่ไม่ขอตอบเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเพ่งเล็งหวยเท่าไหร่จ้ะ
อืม เด่น อ๋อ เจ็ดถูกกันเยอะ
เออแต่เขาก็ถูกกันเยอะ
อืม
แต่แต่ตัวเองก็ไม่ได้มากหรอกแต่ก็ช่วยกันซื้อของถวาย
อ๋อซื้อของถวายพวก
อ่าพวกชุดพวกแป้งชุดไทยรองเท้า
ชุดไทยใช่ไหม เครื่องแป้ง
เนี่ยหน้าสนนี่เบอร์รองเท้านี่
อืม เอาเบอร์ไหน
นี่ไงเบอร์หกหรือเบอร์เก้านี่
ไหนไปดู
อืม
นี่ไงนี่
ไหน
เก้าเก้าหกหก
ไหนเบอร์เบอร์อยู่ตรงไหนครับ
เบอร์รองเท้าไหน
นี่ไง นี่นี่
นี่นะ
นี่
อ๋อเบอร์รองเท้า
เจ้าแม่สวมใส่นะเออ
ที่เจ้าแม่สวมใส่เบอร์ไหนคะแน่เดี๋ยว เบอร์หกหรือเบอร์เก้าอะ
เบอร์หกหรือเบอร์เก้า
คิดว่าน่าจะน่าจะเบอร์หกนะนั่นเออ
อาจจะเบอร์หกเหรอ อ๋อเบอร์หก
อืม ใจแม่นะ
อืม
เออแต่คนอื่นเขายังไงไม่รู้
อืม
อืม
แต่
แม่ว่า เบอร์หกหรือเบอร์เก้า
<laughs> เบอร์หก
เบอร์หก
จ้ะ
อืม
เลขเก้าก็เลขหกเหมือนกันเนาะ
เลขเก้ากับเลขหกเหมือนกันเนาะ
ถ้ามอง
เออ
อืม
ถ้ามองอย่างนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์หก
ใช่เพราะว่าเวลาสวม
เอ
อืม
ใส่มันต้องมองด้านนี้ไปไง
อืมเออผม
อ่า
เห็นก็น่าจะเป็นหกหกหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เบอร์หกมือเบอร์หกอยู่แล้วค่ะ
หกหกคนละข้างเนาะ
เบอร์หกอยู่แล้ว
อ่าหกสองข้างเลยแหละ
สองข้างเลยอยู่เลขหกคนละอ่าอยู่
อ่า
ที่มาไปเจอตรงไหนบ้างห้าเจ็ดไอ้อ่าห้าเจ็ด
ตรงสีมาหน้าโบสถ์แต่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 เก้า
นะพาไปดู
เจ็ดเก้าจิตนี่ อีกคนหนึ่งเป็นคนเห็นน้องสาวเครือญาติกันเขาเป็นคนเห็นแต่ป้ามองไม่เห็นเลย
อืม อืม อืม
ป้าก็เห็นตัวเดียวมีเลขห้าเลขเจ็ดอะไรวันนี้ก็
สองตัว
ก็ย้ำอยู่อย่างเดียวมีเลขเจ็ดเลขห้า
เออห้าไม่ห้าก็เจ็ดนี่เนาะ
มีห้ามีเจ็ดอ่าก็ก็อยู่ประมาณนี้
วันนั้นเนาะ อืม
ก็บอกเขาก่อนเฮ้ยบางคนเขาบอกก็มองไม่เห็นก็เลยต้องมาชี้บอกนี่ไง
อืม
แต่ป้าก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกตรงนั้นเห็นไปชี้ก็เลขห้านี่ก็เลขเจ็ดป้าก็เดินออก
อืม อืม เดี๋ยวมันตรงกันทั้งสองที่ด้วยเนาะ
ใช่
โอ
นั่นแหละบุญวาสนาถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วก็ทุ่มเทกันนะแต่อย่างนี้เราไม่ทุ่มเล
้ <laughs> เฮ้ยได้ได้นิดเดียว
ย เสียดายยังเสียดายเลยได้นิดเดียว
เออได้นิดเดียวอืม มันชัดเจนไหม
เห็นชัดมาก
อืม เห็นตรงสีมา
จ้า
อืมฮึ อืม ตรงไหนแม่ ตรงนี้ใช่ไหมแม่
เออตรงนี้แหละ
นี่
ตรงนี้เห็นเป็น ตรงนี้เลขห้า
มันชัดเจนไหม
เห็นชัดมาก
อืม เห็นตรงสีมา
จ้า
อืมฮึ อืม ตรงไหนแม่ ตรงนี้ใช่ไหมแม่
เออตรงนี้แหละ
นี่
ตรงนี้เห็นเป็น ตรงนี้เลขห้า
อืม
แต่พอไปข้างหลัง มันเป็นเลขเจ็ด
อ๋อ
อ่าคือมันอยู่คนละด้าน
แต่ แต่ว่าวันวันวันนั้นเราเห็นวันเราเราเห็นตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
ห้าตรงนี้กับเจ็ดตรงนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ตอนที่เราถ่าย
แต่คนเขาเห็นอ่า
อืม
แต่แต่ป้าไปเห็นนี่เห็นตรงนี้ห้าเห็นตรงด้านนู้นเจ็ด
อ๋อ ป้าเห็นตรงนี้ห้า
ทีละข้างอ่า
ทีละข้าง
ทีละข้าง
คือด้านนี้ห้า
อ่าฮะ
เห็นเลขห้าชัด แต่อีกด้านหนึ่งก็เห็นเลขเจ็ด
อ่า เป็นเลขเจ็ด
อ๋อ
อืม
แต่ป้ามองเห็นเองนะแต่คนอื่นเขามองยังไงไม่รู้นะ
อืม
เออ
อ่า
เลยเป็นรวมแล้วก็คือ
ก็ดูห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเหมือนเดิม
อืมห้าเจ็ดเหมือนเดิมอะไร
เออแต่วันนั้นก็คือเขาเห็นด้านด้านนี้เนาะ
เออด้านนี้
เออ
ด้านนี้
อืม
ห้าเจ็ดตัวเดียวเลย
ป้าก็นั่งอยู่ด้านนู้นก็มองนี่ไงเลขเจ็ดอ่า
เออ
ก็ดูจากนี้เลขห้าแล้วก็วนไปดูด้านนู้นเลขเจ็ดป้าก็เลยเดินออก
อืม อ๋อเอาไปรวมกันเป็นห้าเจ็ด
เออไปรวมกันเออทางนู้นก็เห็นเจ็ดห้าเนาะ
อืมห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เออห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ
อะไรพูดก็คุยกัน
ืม
แต่ไอ้น้องสาวที่ถ่ายรูปให้สัมภาษณ์คนสวยๆหน่อยนะคะบอก
อืม
เขาเห็นอะไรนะเจ็ดเก้าเจ็ดก็เออแล้วแต่แต่ดวงใคร
อืมตรง เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยจะเห็นอยู่ที่อะไรนะ อ่าแม่ตะเคียนแต่ว่า คนที่สวยที่บอกอ่ะ
อือ
มาเห็นตรงนี้ตัวเดียวเลยตัวเดียวกันทั้งหมดเลยห้าเจ็ด
เออใช่
แกก็ถ่ายรูปแล้วก็อู้ชัดชัดชัดว่างั้น
ใช่ แกชี้จุดนี้จุดเดียวเลยเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เออ
แต่ตรงนั้นป้าไม่เห็นนะไอ้ที่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ด
อืม อืมแต่ก็แต่เห็นห้าเจ็ดอย่างเดียว
อืมเพราะว่า อืมเห็นหน้าเจ็ดอย่างเดียวขนาดสองหกที่ว่าเขาเห็นอ่ะป้าไปแล้วป้าก็ไม่เห็นไง
อืม ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่ไม่ไม่ป้าไม่เห็นเขาป้าเห็นตัวเดียว
แต่ว่าห้าเจ็ดมันเห็น
เห็นตัวเดียว
เห็นชัดมาก
ห้าเจ็ดเห็นสองที่ชัดเจนมาก
อ่าชัดเจนมาก
ชัดเจน
มั่นใจ
มั่นใจกันแต่นี่ว่าบ้านนอกเนาะ
อืมแต่ไม่ทุ่มเท
ก็คนละสิบคนละห้าคนละยี่คนละสามเออ
<laughs> อ๋อวันน้อง
อ๋อ
บ้านเราก็ซื้อหวยกันแค่นี้เองดีนะเขาไม่ซื้อตัวละบาทสองบาท
อืม อืม อ๋อสมัยแต่ก่อนเนาะสมัยแต่ก่อนซื้อบาทสองบาทสมัยนี้อ่ะห้าบาทสิบบาท
เออเขา ใช่ อ่า อุ้ยห้าบาทก็ถ้าสิบบาทเอาแบ่งซื้อตัวอื่นมั่งอะไรประมาณนี้เขาจะจะจะซื้อหลายตัวเขาไม่ได้
เออ เนาะ อาจจะ
ถ้าคิดว่ามันจะออกตรงๆแล้วก็ทุ่มที่เออตัวละยี่สิบห้าสิบอะไรประมาณนี้
ทุ่มจน อืม
แต่ผู้ใหญ่ท่านกล้าไงท่านก็เลย
ครับ อืม
อืม
ได้บางบางเจ้าเขาก็ได้ลอตเตอรี่
เออ
อืมได้เยอะใช่ไหม
พอเห็นแล้วเขาก็สั่งเอาลอตเตอรี่เลยอะไรประมาณนี้
เหรอ
อืม
อ๋อ
ได้คนละสามสี่ใบ
อืม
อ่
อ๋อแสดง
ครับ
า
ว่าคน ได้ลอตเตอรี่นี่เยอะเหมือนกันที่บ้าน
คิดว่าได้เยอะนะ
เพราะว่าห้าเจ็ดเห็นบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหาทั่ว
หาทั่วเลย
ตลาดทั่วอะไร
อ่าหา
เออ
หมด
ตลาดเลย
เขาบอกเขาเอาไปหมดแล้ว
เออ
เออ
คนเขาจองพอข่าวมันออกเร็วเนาะ
อืม อืม
อืมเพราะว่าเขาเขาเห็นชัดอะเนาะ
อืมเขาเห็นชัดมาก
ครับ
อืม
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยป้านี่แหละชี้ปักเลย
ปักเลย
แต่ตัวแต่ตัวเองกลับไม่ทุ่ม
แต่ ทำไมโอ้ยทำไมไม่ทุ่มเนาะก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ยดวงบุญก็ให้แค่นั้น
เออบุญเขาให้แค่นั้น
ครับ
ดวงดวงดวงมีมาแค่นั้น
อืม ดวงมีมาแค่นี้
ถ้าเราซื้อเยอะเราอาจจะไม่ได้
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแต่นี่ว่ามันได้แค่นั้นก็เอาพอ
อืม
พอหายอยาก
เออพอหายาก
อืม
<laughs> เออพอหายอยากพอได้เออมีดวงกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับ
จ้ะ โอเคเนาะ
ครับ
เดี๋ยวป้ากลับบ้านก่อน
อันคือ ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ที่เออเขาเรียกว่า
สิมา
อ่าสิมมา
มา สิมา
ครับสิมมาอยู่หน้าอุโบสถนะ
จ้ะ
ตรงนี้แหละที่เขาเห็นอ่ะตรงนี้
ใช่
ในห้าเจ็ดแถวแถวนี้เนาะแล้วห้าตรงนี้เจ็ด
จ้ะ
เจ็ดตรงนี้นะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหน
ไม่ป้าเห็น
เออในป่า
นะ
ตอนนั้นมันมันมันอยู่ตรงนี้
ต้อง อ๋อตรงนี้
อ๋ออยู่ตรง
อืม
ป้าเห็นตรง
นั้นใช่ไหม
ตรงนี้เออ
นี้ใช่ไหม
เออเออ
ป้าเห็นตรงนี้
แต่ว่าคนอื่นเขาเห็นอยู่ด้าน
เออ
ใช่ใช่
ล่างอ่าป้าเห็นอีกฝั่งหนึ่งตรงไหน
อืม เลขเจ็ดเนี่ย
อ่ายังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมป้า
ไม่ไม่อยากจะพูดว่ายังอยู่หรือว่าไม่อยู่เนาะ
อ่าอ่า
เป้งมันน้อยด้วยป้าก็เลยไม่มั่นใจแต่รู้ว่า
เอ อ
อืม
เจ็ดอยู่ด้านนี้ห้า
อ
ครับ
อยู่ด้านนู้น
ื
อ๋อเจ็ดอยู่ด้านนี้
ม
เออ
ห้าอยู่ด้านนู้น
เออ
นี่
ผมว่าไข่เจ็ดก็ยังอยู่เยอะนะเนี่ย
เห็นคนละที่แต่บางเจ้าเขาก็เห็นที
อืม ครับ
อ่า
เดียวสองตัว
เจ็ด นะครับเจ็ดกับห้าอยู่
อ่า
แต่ตรงนู้นอ่ะป้าเห็นจะจะเลยเนี่ยเจ็ดห้า
ด้านนี้ ห้าอยู่ด้านนี้
จะจะเลย
ครับ
อือฮึ
ตรงตรงแม่ตะเคียน
จ้า
พญาแม่ตะเคียนทอง
อืม
เห็นจะจะเลยห้าเจ็ดตัวเดียวเลย
<laughs> ค่ะเห็นตัวเดียวเลย
อ่า
นี่เลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับแม่ครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับ